สิบเจ็ด ปีผ่านไปหลังจากที่คุณทักษิณกลับมาที่ประเทศไทยแล้วก็ไปอยู่ที่ชั้น สิบสี่
ครับ
โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย คุณชวนมองกับสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงว่าโอ้โหสู้กันมา ตั้งนานทางกฎหมายหรืออะไรก็ดีเนี่ยนะฮะ
อืมครับ
จู่ๆกลับมากลับมาแล้วก็ไปอยู่ชั้น สิบสี่ ตอนนี้ก็ออกมากลายเป็นเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางทางการเมืองไปแล้ว
กลับไปครับ
คุณชวนมองไงฮะประเด็นนี้
ผมว่าท่านก็เป็นเอ่อเหมือนเป็นเจ้าของพรรคฮะ
ครับ
เมื่อพรรค เพื่อไทยได้เสียงมากเจ้าของพรรคก็มีบทบาทมาก
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่กำหนด ใครควรจะเป็นอะไร
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทมีบารมีอยู่ภายในพรรค
ครับ
ซึ่งก็มีผล แต่ว่า ความย่ามใจหรือการที่ ทะนงไปว่าทำอะไรได้เนี่ยต้องระวังนะ
ครับ
ผมว่ากรณีของท่านเศรษฐาก็ดี กรณีอื่นก็ดี
ครับ
อย่าไปประเมิน สถาบันองค์กรอิสระเขาน้อยไปนะอย่าไปคิดว่าเราเคยวิ่งเต้นในทุกเรื่อง กรณีท่านเศรษฐานี่ในห้องอาหารสภาเนี่ยเขาคุยกัน
ครับ
วันที่ตัดสินนะ
ยังไงฮะ
ว่ารอดไหม ทุกคนก็บอกว่าผิดแต่รอด
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
คงวิ่งได้
อืม
เพราะฉะนั้นผลเหล่านี้ พูดง่ายๆคือในอดีตมันเคยมีคดีหลายเรื่องที่ก็วิ่งได้
ครับ
เช่น ศาลจำคุกสามปี ศาลอุทธรณ์ยก ทำไมอัยการไม่ฎีกา ถ้าเป็นคดีชาวบ้านก็ฎีกาทุกเรื่อง
อืม ครับ
แต่พอเป็น พอเป็นเรื่องนักการเมืองครอบครัวนักการเมืองใหญ่ก็ไม่ฎีกา
อืม
เป็นต้นเหล่านี้มันทำให้คนมองว่า กระบวนการยุติธรรมบางระดับเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะวิ่งได้แล้วคนเหล่านี้ก็เก่งในทางวิ่งอยู่แล้ว
ครับ
วิ่งจนติดคุกกันไปแถว วิ่งคดียุบพรรคถ้าพูดไปของจริงเช่นพรรคไทยรักไทยถูกยุบ โดยตุลาการรัฐธรรมนูญเมื่อปี สี่เก้า ปีห้าศูนย์
ครับ
ประชาธิปัตย์ไม่ได้ถูกฟ้องพรรคไทยรักไทยก็ฟ้องประชาธิปัตย์เพื่อให้ถูกยุบด้วย แต่ว่าผลก็คือตุลาการ รัฐธรรมนูญในสมัยนั้นเนี่ย มีมติเป็นเอกฉันท์ว่าประชาธิปัตย์ไม่ได้ทำผิด
อืม
ยกแต่มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ยุบพรรคไทยรักไทย
ครับ
ทั้งที่พรรคไทยรักไทยทำอะไรรู้ไหมครับ ให้คนไปวิ่งตุลาการ
อืม
ตุลาการที่วิ่ง คนที่เปิดเผยก็คือ อาจจะวิ่งคนอื่นไม่เปิดเผยแต่คนที่เปิดเผยคือหม่อมหลวงไกรฤกษ์เกษมสันต์ผมขอเอ่ยชื่อท่านเป็นปูชนียบุคคลตุลาการที่ ควรจะเคารพ ในความเที่ยงตรงเพราะเขาเสนอให้ท่านสิบห้าล้านท่านปฏิเสธ
ครับ
เขาก็ตามไปที่บ้านเสนอใหม่ให้สามสิบล้านคนที่เสนอก็คือเพื่อนรุ่นเดียวกับท่านที่เรียนธรรมศาสตร์รุ่นน้องผมเนี่ย
ครับ
ไอ้นี่ก็ เสียใจ
อืม
ที่เกิดขึ้น แต่ว่าในที่สุดคนที่ไปวิ่งนั้นที่จริงเขาไม่เกี่ยวอะไรเลยแต่เขาถูกขอร้องมาให้มาวิ่ง
ครับ อืม
คนที่ขอร้องผมไม่อยากเอ่ยนะมันจะกระทบไปถึงครอบครัวผู้ใหญ่ในบ้านเมืองแต่ว่านี่คือความเชื่อว่ามันวิ่งอะไรได้แต่ว่าสถาบัน
ครับครับครับ
บางสถาบันเนี่ยเขาศักดิ์สิทธิ์พอสมควร
ครับ
อาจจะไม่ร้อยทั้งร้อย
อืมอืม
โดยเฉพาะสถาบันศาลต้องถือว่าสถาบันที่เป็นที่พึ่งสุดท้ายได้จริงๆแต่ผมก็ไม่บอกว่าร้อยทั้งร้อย
ครับ อืม
เพราะมันประกอบด้วยคน มนุษย์ ซึ่งเรามีโอกาสที่จะเจอมนุษย์ที่แปลกประหลาดได้ดี
ครับ
ดีไม่แท้ในหลวงรัชกาลที่เก้าต้องบอกว่าเมื่อกฎหมายเราดีอยู่แล้วสิ่งที่ต้องการก็คือนักกฎหมายที่ดีแท้ ท่านใช้คำว่าแท้เน้นแสดงว่าท่านแบ่งระหว่างดีกับดีแท้นี่คนละระดับ
ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถึงแม้ว่าพรรคจะประสบความสำเร็จในการได้เสียงมากก็ตามแต่ว่าถ้าย่ามใจหรือคึกคะนองหรือ ใช้ อำนาจไปในทางที่ไม่ถูกต้องชอบธรรม
ครับ
ขัดต่อแนวทางกฎหมายเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่ารัฐบาลมีคนถามผมรัฐบาลอยู่ได้ไหมเนี่ย
ฮะ
เสียงที่ปรากฏกันอันนี้ไม่น่ามีปัญหาใดเลย
สามร้อยกว่า
สามร้อยกว่าท่วมท้นแล้วก็ผ่านมาก็ไม่ค่อยมีแตกแถวแล้วก็พรรคร่วมก็ไม่มีแววว่าจะออกเลย
ครับ
พรรคที่ร่วมงานไม่มีแววมีแต่พรรคฝ่ายค้านที่อยากจะเข้าไปก็เพราะนั้นในแง่ของจำนวนสสเนี่ยไม่ไม่เปลี่ยนแปลงแต่เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นการละเมิด กฎเกณฑ์หลักนิติธรรมละเมิดระเบียบกฎเกณฑ์ของระบอบประชาธิปไตยอันนี้อาจจะเป็นผลที่ทำให้ถูกร้องเรียนและเมื่อร้องเรียนแล้วอย่าไปคิดว่าองค์กรทุกองค์กรวิ่งเต้นได้
ครับ ครับ
เพราะคนที่อยู่ในองค์กรเหล่านั้นก็ไม่ใช่คนธรรมดา ศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัย
ครับ
ผ่านศาลฎีกามาผ่านอะไรมาเหล่านี้คนเหล่านั้นก็ต้องมีศักดิ์มีสี
ครับ
อาจจะมีบางช่วงจังหวะที่เราเห็นคนแปลกปลอมเข้ามาบ้างแต่ว่าผมเชื่อว่าขณะนี้สถาบันเหล่านี้คือสถาบันหลักผมก็เคยพูดว่าบ้านเมืองโชคดีที่มีสถาบันเหล่านี้ขณะที่เราไปวิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญแต่ผมว่าถ้าไม่มีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเละเทะหมดเลยครับเพราะว่า
ครับ อืม
แน่นอนนักการเมืองก็ดี คนที่มีอำนาจก็ดีอาจจะใช้อำนาจตัวเองเกินขอบเขตจนกระทั่งบ้านเมืองไม่มีหลักมีเกณฑ์อะไรครับ
ครับ คุณชวนพูดขึ้นมาพอดีก็เลยอยากจะถามต่อเลยนะครับว่าวันนี้มันมีคำที่บางท่านเขามองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นนิติสงครามคือเอากฎหมายเนี่ยมาสู้กันนะแล้วก็พอยิ่งมีกรณีของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่งที่ไปพูดในการเสวนานะอารมณ์เหมือนกับเอาความรู้สึกของตัวเองพูดออกมากรณียุบพรรคก้าวไกลเนี่ย
ครับ
ก็เลยยิ่งมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมคุณคุณชวนมองเรื่องนี้ไง
กรณี ท่านตุลาการไปพูดที่สุราษฎร์ธานีนะเรื่องนี้ก็อภิปรายในสภาไปแล้ว
ครับ ครับ
เขาก็วิจารณ์กันไปแล้วนะครับครับก็เป็นเรื่องของสมาชิกที่เขาก็ไม่พอใจกันครับครับแต่ว่ากรณีของ
ครับ นิติสงคราม
สงครามนิติสงครามแล้วเนี่ยผมว่า เอ่อก็เป็นความเห็นทางฝ่ายวิชาการโดยเฉพาะอาจารย์ในมหาลัย
ครับ
กับบทบาทของตุลาการแต่ว่าถ้าดูให้ดีจะเห็นว่า ในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มีคณบดีในมหาลัย มาจาก ทั้งจุฬาทั้งธรรมศาสตร์
ครับ
ครับ คนหนึ่งพวกเราเลือกตอนสรรหาด้วยผมเป็นประธานสภา
ครับ
ก็ เป็นศาสตราจารย์มาจากธรรมศาสตร์เป็นศาสตราจารย์ด้วยนะ
ครับ
กับ อีกท่านหนึ่งก็มาจาก คณบดีคณะ รัฐศาสตร์ท่านหนึ่งมาจากจุฬาคนเหล่านี้ไม่ไม่ธรรมดาหรอกครับถ้าพูดถึงพื้นความรู้เนี่ย
ครับ
เขาเป็นคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ในการทำด้านกฎหมายมา พอสมควร
ครับ
มากพอที่จะมั่นใจได้แต่ว่าแน่นอนทางฝ่ายวิชาการเนี่ยก็วิจารณ์ได้ตลอดฮะ
ครับ
ปัญหาว่าเมื่อคนเหล่านี้คนวิจารณ์เนี่ยเมื่อต้องไปทำหน้าที่นั้นเนี่ย
ครับ
จะต้องตัดสินยังไง มติอะไรที่มันออกมาเอกฉันท์เนี่ยไม่ใช่ง่ายนะ ไม่ใช่ว่า เขาไปทำอะไรแบบ ง่ายๆชุยๆอะไรมันไม่ได้หรอกใช่ครับไม่ใช่หรอกเขาต้องอธิบายในทุกเรื่อง
หลับหูหลับตาจิ้มไม่ใช่ ครับ
ผมเรียนว่าความเห็นทางวิชาการนักวิชาการมีสิทธิ์ที่จะคิดได้หลากหลายแต่ว่าสำหรับผู้ปฏิบัติเองมันต้องต้องเกาะ
ครับ อืม
ข้อกฎหมายข้อเท็จจริงแน่นมิฉะนั้น ประวัติศาสตร์จะจารึกว่าคนเนี้ย เคยวินิจฉัยเรื่องอย่างนี้ไปในทางที่
ครับ อืม
ไม่เที่ยงตรงไม่อะไรมันเสียชื่อไปถึงตระกูลตลอดไปเหมือนกันครับ
ครับ ครับ เอ่อ ช่วงท้ายแล้วนะครับ เอ่อ ณ วันนี้ครับ เพื่อไทยเขาใช้คำว่า นี่คือรัฐบาลสลายขั้วนะ <laughs> เมื่อวานเพราะว่าดึงมาหมดแล้ว แทบจะทุกภาคส่วนแล้วนะฮะ เหลือแค่พรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนเท่านั้นเองที่กลายเป็นพรรคฝ่ายค้านไปเนี่ยนะ เมื่อวาน อาจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวจากบูรพาบอกผมว่าคุณทักษิณเก่งมาก
ครับ
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสามตัว สามตัวคือพลังประชารัฐ ประชาธิปัตย์ แล้วก็รวมไทยสร้างชาติ
ครับ
คุณชวนมองเรื่องนี้ฮะว่าการสลายขั้วนี่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้
ครับ ด้วยความเคารพอาจารย์โอฬารนะครับ
ครับ
ผมฟังท่านอาจารย์ผมว่าในบรรดานักวิชาการที่วิจารณ์ทั้งหลายอาจารย์โอฬารเป็นหนึ่งในคนที่เป็นหลัก
ครับ
วิจารณ์อะไรเนี่ยมีเหตุมีผล ผมผมก็เคารพท่าน
ครับ
แต่ว่าผมคิดว่า มัน ของเดิมที่ไปสลายนั้นไม่ไม่ถึงขนาดเป็นขั้ว
ครับ
มันไม่ถึงขนาดเป็นขั้วมันยังมีฝ่ายพรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้านหลักอยู่
ครับ
เพราะเสียงมากกว่าทุกพรรค แล้วมันยังมีพรรคฝ่ายค้านอื่นอยู่ส่วนหนึ่งเพียงแต่ พรรคที่เคยร่วมรัฐบาลเนี่ย ถูกแยกออกไปกลายเป็นสองกลุ่ม
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นการสลายพรรคบางพรรคมากกว่า
ไม่ใช่สลายขั้วนะ
ครับ
สลายพรรค
ใช่ครับ
อ๋อ
ส่วนกรณีประชาธิปัตย์นั้นก็แน่นอนว่า ไม่ค่อยมีใครคิดว่า จะไปร่วมรัฐบาลนี้ได้แต่มันก็ไปร่วมจริงๆ
ครับ อืม
ผมก็ต้องเรียนว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างที่ เรียนมาทั้งหมดก็คือว่ามันเป็นเรื่องคนกลุ่มหนึ่งที่
ครับ
มุ่งมั่นเพื่อจะเป็นรัฐบาลให้ได้โดยไม่สนใจนะครับว่าองค์ประกอบมันจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็เป็นความจริงแต่ว่าอย่างไรก็ตาม
ครับ
อันก็อาจจะทำให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ติดลบในแง่ความรู้สึกคนที่รักพรรคนะฮะคนส่วนหนึ่งอาจจะเฉยๆ
ครับ
แต่ว่ากรณีควบฝ่ายค้านนี่มันก็ยังมีอยู่อย่างน้อยสมมติประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นฝ่ายค้านไปแล้วเมื่อตอนไปร่วมเนี่ย
ครับ
แต่พรรคประชาชนก็ยังอยู่
ครับ
ยังยังมั่นคงอยู่เพราะฉะนั้น พรรคฝ่ายค้านที่เป็นหลักก็น่าจะไปรวมฝ่ายค้านที่มีพรรคเล็กๆน้อยๆอยู่ได้เป็นชิ้นเป็นอันแล้วก็ยังสามารถทำหน้าที่ได้อยู่ครับ
ครับ ครับสุดท้ายครับคุณชวนครับตอนนี้คนมองว่าการเมืองในอนาคตเนี่ยจะกลายเป็นการต่อสู้กันระหว่างพรรคเพื่อไทยที่จะมาเป็นแกนนำในฝั่งของอ่ะเราอาจจะเรียกว่าอนุรักษ์นิยมหรือการเมืองเก่าอะไรก็ได้นะฮะแล้วก็รวมทุกพรรคเลยและอีกด้านหนึ่งจะกลายเป็นการเมืองใหม่ก็คือพรรคประชาชนต่อสู้กันในการเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ยคุณชวนคิดเห็นยังไงฮะ
ครับ ผมว่าไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
ครับ
ครับแต่ว่าแน่ๆว่าพรรคประชาชนในขณะนี้ต่อไปเราผมไม่รู้นะครับในขณะนี้เนี่ยผมว่าเขาก็ พยายามเป็นหนึ่งเดียว
ครับ
คือ จะไม่คิดที่จะไปรวมกับใคร เดิมเนี่ยผมว่าเขาคิดจะรวมพรรคเพื่อไทยใช่ครับตอนเริ่มต้นที่
เพื่อไทยครับ
ท่านนายทุนพรรค ธนาธรก็ไปพบคุณทักษิณครับเขาคงคิดจะรวมกัน
ครับ
<coughs> ผมว่าความคิดนี้ยังอยู่นะ ยังอยู่
คือหมายถึงว่าเขายังคิดที่อยากจะจับกับเพื่อไทยเหรอ
เอ่อผมว่าผมไม่ไม่ไม่รู้แต่ว่าสมาชิกอาจจะไม่คิดแต่บรรดา พวกผู้ใหญ่เนี่ยบางคนนะ
อ่าอ่าอ่า
บางคนผมเคยบอกว่าตราบเท่าที่ คุณ ท่านหัวหน้าคนที่แล้วคุณธวัฒน์อยู่เนี่ย
คุณชัยธวัฒน์
ผมคุณชัยธวัฒน์อยู่เนี่ย
ครับ
คุณชัยธวัฒน์อยู่เนี่ยผมเชื่อเขาไม่รวมหรอกเขาถามว่าทำไมผมบอกแกเป็นคนภาคใต้แกพูดอะไรไปแล้วแต่แก
ครับ
เสียคำพูดเนี่ย
อ๋อ
ภาคใต้ก็ถือนะผมผมบอกคนอื่นไม่รู้แต่ผมว่าคุณชัยธวัฒน์เนี่ยแกคงไม่เปลี่ยนหรอก
ครับ ครับ
แต่ว่า ต่อไปเนี่ยเราก็ไม่รู้แต่ว่าไอ้การที่พรรคใดพรรคหนึ่งจะได้เสียงมากท่วมท้นพรรคเดียวเนี่ย เขาไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าก็มองอย่ามองข้ามว่าเพื่อไทย จะแพ้หรือจะชนะผมว่านโยบายบางเรื่องที่คนพวกเราอาจจะมองไม่ออกแต่ว่านักการเมืองชาวบ้านเนี่ย พอใจโดยไม่สนใจว่ามันถูกต้องหรือไม่
อืมอืม
ขณะที่ คนส่วนหนึ่งรู้ว่ามันเป็นอันตรายเป็นวินัยการเงินการคลังเสียหายเนี่ยแต่ว่า
ครับ
คนที่รับเงินเขาอยากได้เงินเขาไม่สนใจว่าเสียหรือไม่เสียแต่ใครเขาไม่สนใจอันนี้ก็มีผลเหมือนกันถึงบอกว่านักการเมืองก็ต้องคิดถึงความรับผิดชอบในแง่ของสังคมเหมือนกัน
ครับ ครับ
ว่าทำไปรู้ว่ามันอาจจะได้ประโยชน์ในเชิงการเมืองแต่ว่าสังคมมันดีขึ้นหรือเลวลง
ครับ
ต้องมองว่าสังคมให้ได้ด้วยครับผมครับ
อืมแต่ก็อย่าไปประมาทพรรคเพื่อไทยถูกต้องไหมฮะ
ครับ ครับเอาอย่าอย่าไปประมาทครับอย่าไปประมาทเขาทุกพรรคครับยิ่งพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็โตขึ้นทุกวันทุกวันครับ
ครับครับ
เขาก็เขาเก่งเขาก็เก่ง ก็ สมาชิกในสภาเขาก็มีวินัยนะแต่งตัวเหมือนกันหมดนะเหลืองก็เหลืองวันนี้น้ำเงินนะ
ครับ
ก็เหมือนเขาเอามีวินัยก็คุมคุมได้ก็คุมได้คุมได้อย่างดีครับ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเขาก็โตขึ้นทุกวันก็ก็เป็นอนาคตอันหนึ่งเหมือนกันครับ
ครับสุดท้ายจริงๆฮะเอ่ออยากทราบความเห็นของนักการเมืองรุ่นเก่ารุ่นเก่าอย่างคุณชวนว่า วันนี้มีคนบอกว่าการเมืองแบบพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนคือการเมืองใหม่การเมืองแบบที่ ใช้อุดมการณ์การเมืองแบบที่ใช้โซเชียลมีเดียในการสื่อสารมากขึ้นเนี่ยคุณชวนมองเรื่องนี้ไงฮะ
ผมว่าเขาใช้เครื่องมือสื่อสารมาก เครื่องมือแล้วก็ผู้รู้เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าเครื่องมือของเขาน่ะทันสมัยมาก
ครับ ครับ
เอ ไอ อะไรพวกนี้ <laughs> เขาทันสมัยมากนะเครื่องมือเขาก็ถือว่าเป็นความแต่ต้องดูว่าเครื่องมือเหล่านั้นเนี่ย ถูกผิดกฎหมายอย่างไรด้วย
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่บังเอิญผม คนที่รอบรู้เรื่องเหล่านี้พูดให้ผมฟังเราก็ต้องขอความรู้จากคนเหล่านี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าเครื่องมือก็ทันสมัยมากแต่ว่าต้องระดูว่าเครื่องมือเหล่านั้นมันถูกกฎหมายหรือไม่ด้วยฮะ
ครับ ครับ
นี่ต่อไปแต่ว่าผมว่าพรรคการเมืองใหญ่ๆก็ต้องระวังอยู่แล้วเพราะไม่เช่นนั้นจะมีปัญหาติดตามมาภายหลัง
อืม
อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นพรรคการเมืองรุ่นใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีเป็น
ครับ
ใช้เทคโนโลยีเป็นประโยชน์ใช้กระแสโซเชียลมีเดียเป็นประโยชน์เรียกว่าคนอ่านข้อความ ไม่รู้ผมยังเห็นโรงเรียนที่จังหวัดตรังเลย
ฮะ
พ่อ <laughs> นี่ของจริงเลยนะ
ยังไงฮะ
พ่อมา บ่นกับผมว่าลูกเรียนปสอง
ฮะ
อนุบาลเนี่ยแล้วลูกก็มาบอกพ่อให้เลือกพรรคก้าวไกลอืม
<laughs> ลูกอยู่ประถมนะ
ลูกอยู่ประถมสอง
ครับ
พ่อก็ถามว่าทำไม
เออ
ลูกก็บอกว่าพ่อถ้าไม่เลือกนะครูที่โรงเรียนบอกว่า จะไม่สอนให้ความรู้พวกเธอ
อ้าว
เอาครูเป็นตัวการ
อ๋อ
ผมไม่รู้ว่า พ่อของเด็กเนี่ยมาหามาคุยกับผมพบกันที่สวนสาธารณะที่จังหวัดตรัง
ครับ
เขาเลยมาทักทายจนชวนทำไมปล่อยให้เป็นอย่างนี้ผมถามมาเรื่องอะไร
เออ
ลูกผมก็อะไรอะไรก็เลยอ๋อแสดงว่าครูก็คงครูที่อนุบาลเฉพาะที่ตรังนะครูอนุบาลคนหนึ่งคงจะคนหนึ่งที่บอกเด็กให้ไปลงคะแนนเลือกพรรคก้าวไกลแต่แล้วครูเด็กว่าถ้า
ครับครับครับ
ถ้าไม่เลือก ครูจะไม่ให้ความรู้เธออย่างเงี้ยผมว่าในช่วงหนึ่ง
อืม
อาจจะไม่ไม่ถูกต้องแต่ว่าในส่วนหนึ่งผมว่าเขาเก่งเขาทำให้เด็กเนี่ย
ครับ
รับ สิ่งเหล่านี้ไปปฏิบัติโดย โดยความเต็มใจ
ครับ
มันเหมือนเด็กเรียนรู้อะไรมาบางอย่างแล้วเอาไปพูดต่ออันนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
ถ้าถือว่าสิ่งนี้เป็นความรุ่นใหม่ไหมก็ถือว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องใหม่แต่นโยบายอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับมันต้องต้องดูต่อไปว่าเรื่องอื่นๆเปลี่ยนแปลงหรือไม่อันนี้บังเอิญว่าเขายังไม่ได้เป็นรัฐบาล
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเป็นรัฐบาลเนี่ยมันจะได้เห็นความจริงขึ้นว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้เพราะว่าหลายเรื่องผมสังเกตดู เอาพรรคเพื่อไทยกันเนี่ยตอนเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเรียกว่าอภิปรายดีมากเลยนะโจมตีพลเอกประยุทธ์เนี่ยโอ้
ครับ
นักคู่แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาอะไรพวกนี้นะหรือเอา
เป็นฉากเป็นฉากนะฮะ
พูดเก่งมากแต่เมื่อมาทำเองเนี่ย
เออ อืม
พอมาทำเองเนี่ยในที่สุดก็ยิ่งกว่าอีก <laughs> คู่นี้ยิ่งกว่าอีกเป็นต้นเนี่ยนะเพราะนั้นบางทีเราวัดเนี่ยบางทียากจนกว่า
ครับ
จนกว่าเราจะเห็นเขาทำงานว่าจริงๆแล้วทำได้หรือไม่เพราะฉะนั้นผมว่าหลายคนที่พูดเอาไว้ตอนนู้นเนี่ย
ครับ
มาพูดวันนี้ก็พูดไม่ค่อยเต็มปาก
อืม
เพราะมันไม่ได้เป็นอย่างที่พูดถึงกันครับ
ครับ แต่คุณชวนยังไม่วางมือทางการเมืองใช่ไหมฮะ
ผม ต้องต้องเรียนด้วยความเคารพว่าผมมาเป็นนักการเมืองด้วยความตั้งใจ
ครับ
ผม ในรุ่นผมคนเดียวฮะ ในบัณฑิตสมัยนั้นเนี่ยอนาคตสดใสแน่ในทางเป็นผู้พิพากษา
ครับ
พ่อผมเนี่ยเป็นข้าราชการชั้นจัตวา ท่านก็อยากเห็นลูกเป็นชั้นเอก ตำแหน่งเดียวที่เป็นชั้นเอกแน่ๆคือผู้พิพากษาเพราะเขาบรรจุสมัยนั้นเนี่ยชั้นโทเต็มขั้น
ครับ
ไม่กี่ปีก็ขึ้นชั้นเอกได้แต่ผมตัดสินใจเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยสนใจการเมืองเพราะว่าระหว่างเรียนธรรมศาสตร์ ในจำนวนนักศึกษาเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ย คนเดียวที่ไปฟังสภาอภิปรายคือผม
ครับ
ไปนั่งฟังสมัยนั้น มีจำได้หลวงประกอบนิติสารคุณหลวงคุณพระเต็มมา หลวงประกอบนี่อภิปรายจนติดหูทุกวันนี้พูดเก่งมากหรือเมื่อรอนเรียนปีสามปีสี่เนี่ยผมลงพื้นที่จังหวัดชายแดนแล้ว
ครับ
เพราะผมอ่านประวัติศาสตร์เยอะ
อืม
ตรงนี้ ปริตเมื่อก่อนชายแดนฝั่งตะวันตกอันดามันบ้านเรา ระนองพังงากระบี่ภูเก็ต ตรังสตูลปริต
อืม ครับ
ปริตกลายเป็นมาเลเซียไป
อืม
หรือฝั่งตะวันออก เคดาไซบุรีเคยเป็นของไทยอ้าวไปอ่านประวัติศาสตร์เหล่านี้มากจนกระทั่งไปพื้นที่เองไปพบชาวบ้านเองด้วยทุน ดีว่ายังมีรูปถ่ายอยู่สมัยโน้นนะยังเป็นนักเรียนแต่ว่าให้เห็นผมรู้ว่าเออมาย้อนที่หลังแสดงว่าผมสนใจการเมือง
ครับ เออ
พวกนี้มาตลอดตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเป็นนักวัยรุ่นนักเรียนผมอาจจะเป็นอันนี้อาจจะทำเพราะมันวันหนึ่งเมื่อสอบเนมดิตได้เนี่ยก็ทุกคนก็ติวกันรอเพื่อสอบเป็นผู้พิพากษา
ตั้งแต่เด็ก ครับ ครับ
ผมก็บอกเพื่อนว่าอืมผมขอรอรัฐธรรมนูญนะตอนนั้นรัฐธรรมนูญยังไม่ออกนะ
ครับ
ผมขอรอรัฐธรรมนูญดูเพื่อจะไปสมัครผู้แทนพวกเพื่อนนึกว่าผมพูดเล่นนะพอวันไปสมัครผู้พิพากษาผมไม่ไป
อ๋อ โอ
พวกนั้น้บอกโอ้ผมเอาจริงนะผมบอกผมจริงผมสมัครจริงแต่ว่ามันโชคดีครับ
อา ครับ
รัฐธรรมนูญมันออกมาตอนที่ผมอายุเกือบครบ วันที่สมัครผู้ว่าก็ไม่รับไม่รับบอกผมอายุไม่ครบก็ต้องกรรมการสอบอายุผมเจ็ดวันนะถึงได้สมัครเพราะนั้นผมเนี่ยมาไม่เหมือนคนอื่นมาด้วยความตั้งใจไม่ใช่ไม่มีงานทำ
ครับ ครับ ครับครับ
ไม่ใช่เกษียณอายุไม่มีอะไรทำไม่ใช่แต่มาตั้งใจเป็นนักการเมืองเพราะนั้นมันความคิดหรือแนวตั้งใจอะไรเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกับคนอื่นว่าเมื่อมุ่งมั่นตั้งใจอย่างนี้ก็เลยอยากทำอะไรที่มันดีเป็นเป็นประโยชน์แล้วคิดถึงประชาบ้านว่าเขาเลือกเราเข้ามาเนี่ยบาทเดียวก็ไม่เคยได้จากเรา
ตั้งใจเป็นนักการเมือง ครับ อืม
สมมติใครไปเอาเงินซื้อเสียงคำขวัญผมถึงต้องเปลี่ยนพอเริ่มมีเงินเข้าไปในจังหวัดตรังเนี่ย คำขวัญคำโฆษณาเสียงเราต้องเขียนใหม่ ศักดิ์ศรีชาวตรังใครอย่ามุ่งหวังซื้อด้วยเงินตรา
อืม
อย่างนี้เลยนะ ใส่เสื้อทวีกินปีพิทักษ์เลือกพรรคนายชวน
อา <laughs> ครับ
<laughs> เหล่านี้เป็นต้น ไอ้นี่ คนแต่นี่คนแต่งเองคนติดเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะ
ครับครับๆอา
มันก็ผมว่า
เพราะฉะนั้น
ผมรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณคนอย่างมากเลยเพราะนั้นก็เลย
ออกจากการเมืองไม่ได้นะ
เวลา มันก็เลยไม่มีความรู้สึก ท้อแท้พี่น้องกรุณาส่งกำลังใจมาผมกราบขอบพระคุณนะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะผม
ครับ
มั่นคงแล้วก็ทำอะไรคิดทำอะไรที่เป็นประโยชน์แล้วก็ไม่ไปรังแกคนอื่นไม่ไปให้ร้ายใคร
ครับ ครับ
ยกเว้นแต่ใครที่ให้ร้ายมาก็ต้องชี้แจงต่อไปแล้วก็ปกป้องพรรค
ครับ
ปกป้องพรรคเพราะเหมือนกับเราเป็นผู้ที่เติบโตมาในพรรคเป็นนายกได้ก็เพราะพรรคประชาธิปัตย์พรรคอื่นก็คงไม่ให้หรอก
ครับ
เรามาฐานะอย่างนี้มันเป็นหนี้บุญคุณอันนี้ก็คือสิ่งที่พยายาม พวกนั้นก็ถามว่าทำไมคุณชวนต้องออกมาผมบอกถ้าผมไม่ออกแล้วใครจะออกมาพูด
ครับ
ศักดิ์ศรีเกียรติยศผมจำเป็นต้องออกมาผมเป็นหนี้บุญคุณพรรคครับต้องขอบพระคุณว่าเป็นหนี้บุญคุณชาวบ้านทุกคนครับ
ครับ ครับ ครับ